ACSA เขาคือบริษัทแม่ของเราที่โปแลนด์ค่ะ AC Autogas ของเราเนี่ยก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มีตัวแทนจำหน่ายถึง 100 ร้านค้า มีศูนย์บริการ AC ได้รับการรับรองมาตรฐานนะคะมากกว่า 50 แห่ง ครอบคลุมทั่วประเทศเลยค่ะทำให้ AC Autogas ค่ะ ได้รับสิทธิ์ในการจัดจำหน่ายสินค้า และนำเข้านะคะแบรนด์ AC STAG ผู้เดียวในประเทศไทยค่ะ และเป็นเพียงแบรนด์เดียวในประเทศไทยนะคะ ที่มีประกันอัคคีภัยคุ้มครองสูงสุดถึง 1 ล้านบาทค่ะ ACSA คือใคร หลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะยังไม่คุ้นชื่อ อาจจะคุ้นชื่อแบบว่า AC Autogas AC STAG อะไรแบบนี้มากกว่าใช่ไหมคะ แต่ ACSA เนี่ยเขาคือบริษัทแม่ของเราที่โปแลนด์ค่ะ คือผู้ผลิตแก๊สรถยนต์ชั้นนำระดับโลกนะคะ จากประเทศโปแลนด์ ทั้ง LPG CNG และตอนนี้นะคะเขาก็ส่งออกไปแล้ว 6 ทวีป 50 ประเทศทั่วโลกค่ะ ในส่วนของภารกิจของ ACSA นะคะ เขามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยี และทรัพยากรบุคคล เพื่อตอบสนองความคาดหวังของลูกค้า และตลาดโลกในด้านระบบพลังงานทางเลือก ในส่วนของวิสัยทัศน์ค่ะ เขาเป็นผู้นำด้านการจัดจำหน่าย ระบบพลังงานทดแทนแบบครบวงจร ประเทศโปแลนด์ในวันนี้ค่ะ เขาเป็นประเทศที่มีรถที่ติดแก๊สเยอะที่สุดในโลกค่ะ ประมาณ 2 ล้านคัน AC มีส่วนแบ่งทางการตลาดมากกว่า 50%มีการติดตั้งบนรถยนต์มากกว่า 1 ล้านคัน มีศูนย์บริการที่ได้รับการรับรองมาตรฐานมากกว่า 100 แห่ง และมีการอบรมเชิงปฏิบัติการถึง 1,400 ครั้งค่ะ ACSA นะคะ เขามีผลิตภัณฑ์ระบบแก๊สรถยนต์นะคะ ภายใต้แบรนด์ STAG นำเข้าและจัดจำหน่ายในประเทศไทยในนาม AC Autogas ค่ะ ซึ่งเป็นผู้นำด้านตลาดแก๊สรถยนต์ และยังคงมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความทันสมัยตอบโจทย์ตลาดในอุตสาหกรรมยานยนต์อยู่เสมอค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยได้แบรนด์ที่ตอบโจทย์ตลาด และตอบโจทย์ลูกค้าทั้งการใช้งาน การติดตั้ง และการจูน จุดเริ่มต้นนะคะของ AC Autogas ในประเทศไทยค่ะ เริ่มก่อตั้งโดยบริษัท TO จำกัดค่ะ โดยวิสัยทัศน์นะคะที่นำพลังงานทางเลือกที่คุ้มค่าและยั่งยืน มาสู่รถยนต์ในประเทศไทย โดยเริ่มทดลองจากผลิตภัณฑ์แก๊สหลาย ๆ แบรนด์จนมาเจอกับ AC STAG และเราก็ตัดสินใจเลือกนำมาทำตลาดในที่สุดค่ะ ตอนนี้นะคะ AC Autogas ของเราเนี่ยอายุ 18 ปีก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มีตัวแทนจำหน่ายถึง 100 ร้านค้า มีศูนย์บริการ AC ได้รับการรับรองมาตรฐานนะคะมากกว่า 50 แห่ง ครอบคลุมทั่วประเทศเลยค่ะ ในปี 2550 นะคะ โดยคุณภาพและประสิทธิภาพค่ะ ก็ทำให้ AC Autogas ค่ะ ได้รับความไว้วางใจในวงกว้างค่ะ เราก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าด้วยทำให้ AC Autogas ค่ะ ได้รับสิทธิ์ในการจัดจำหน่ายสินค้า และนำเข้านะคะแบรนด์ AC STAG ผู้เดียวในประเทศไทยค่ะ ในปี 2553 นะคะ และปี 2554 ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นปีที่พีคที่สุดของเราเลยค่ะ เรานะคะขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในสามอุปกรณ์แก๊สรถยนต์ยอดนิยมนะคะในประเทศไทย สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่น และสินค้าที่มีคุณภาพค่ะ และในปี 54 ค่ะ เราก็ขยายตลาดนะคะ สู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนค่ะ ตอกย้ำความเป็นผู้นำในตลาดแก๊สระดับรถยนต์ภูมิภาคนะคะ เหตุผลสำคัญนะคะว่าทำไมเนี่ยเราถึงตัดสินใจที่จะเลือก AC Autogas ค่ะ เพราะว่า AC Autogas ได้สร้างชื่อเสียงในฐานะอุปกรณ์แก๊สนะคะสำหรับรถยนต์ทั้ง LPG และ CNG ค่ะ ครอบคลุมทุกเชื้อเพลิงเบนซินและดีเซลค่ะ ในส่วนของการทดสอบในเรื่องของการต้านคลื่นวิทยุ และก็การปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกจากกล่อง ECU เพื่อให้มั่นใจว่าไม่ก่อให้เกิดคลื่นหรือว่าสัญญาณรบกวนค่ะ การทดสอบการกันน้ำโดยการฉีดน้ำเข้าอุปกรณ์ค่ะ เวลาที่ประเทศไทยเนี่ยเราเจอฝนตก เจอความชื้น เจอน้ำท่วม อุปกรณ์ก็คือจะไม่เสียหายค่ะ แล้วก็มีการทดสอบในการทนต่อสภาพอากาศค่ะ เมื่ออุณหภูมิเนี่ยเปลี่ยนแปลงกระทันหัน อุปกรณ์ใช้ต่อได้ไหม แล้วก็มีการทดสอบในเรื่องของการกัดกร่อนไฟฟ้าสถิตแล้วก็การสั่นสะเทือนค่ะ ซึ่งการทดสอบเหล่านี้นะคะทาง ACSA ค่ะ มีการลงทุนด้วยงบประมาณมากกว่า 40 ล้านเหรียญค่ะ หรือกว่า 1,000 ล้านบาทเลยทีเดียว เพื่อให้ได้เทคโนโลยีเพื่อการวิจัยและพัฒนานะคะ และนอกจากนี้นะคะสินค้าทุกชิ้นค่ะของ ACSA นะคะ ผ่านการ QC ทุกชิ้นนะคะ ไม่สุ่มย้ำว่าทุกชิ้นเลยค่ะ แม้แต่สายไฟที่เป็นม้วนๆมานะคะ ก็คือ QC 100% ค่ะ ไม่มีการสุ่มก็คือจะมีการ QC แล้วก็แปะสติกเกอร์เพื่อรับรองนะคะ ก่อนที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศไปให้ลูกค้านะคะทำให้มั่นใจว่าสินค้าทุกชิ้นนะคะ ได้รับการรับรองคุณภาพนะคะ ในส่วนของการพัฒนาซอฟต์แวร์ค่ะ โปรแกรมจูนของ AC นะคะ มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพื่อเพิ่มฟังก์ชันในการทำงาน และมีการรับรองระบบรถยนต์รุ่นใหม่ๆ และในส่วนของโปรแกรมจูนนะคะ เราเองเนี่ยก็ได้มีการแปลเป็นภาษาไทยค่ะ เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานนะคะทำให้ AC เนี่ยจูนง่ายไปที่ไหนก็จูนได้ และสิ่งที่ยังเป็นอุดมการณ์ของเราเสมอค่ะ คือเราเนี่ยก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการ training ค่ะ เพื่อการสนับสนุนผู้ประกอบการอยู่เสมอค่ะ ในส่วนของความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ค่ะ AC เขาก็คือผู้ผลิตกล่อง ECU สายไฟสวิตช์และเซ็นเซอร์ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นเนี่ยเขาก็ได้รับมาตรฐานสากลค่ะ และเขาก็มีบริการหลังการขายค่ะ สูงสุดถึง 5 ปีเลยทีเดียวค่ะ และเป็นเพียงแบรนด์เดียวในประเทศไทยนะคะ ที่มีประกันอัคคีภัยคุ้มครองสูงสุดถึง 1 ล้านบาทค่ะ